พิเศษใหม่ล่าสุด Fingo แอปพลิเคชันห้างสรรพสินค้าออนไลน์ มีสินค้ามากมายกว่า 10,000 รายการ อยากช็อป อยากซื้อสินค้า Fingo ตอบโจทย์ทุกความต้องการ ระบบใหม่ล่าสุด จ่ายค่าตอบแทนให้กับสมาชิกที่ช่วยทำการโฆษณาช็อปประหยัด แชร์ได้ตังค์ Fingo พลิกชีวิตปลดหนี้จับเงินแสนใน1 เดือน สุดยอด แอปพลิเคชันที่คุณพลาดไม่ได้ โหลดทันที
แบบนี้ เกณฑ์สีข้าววะ ตำแหน่งแรกนะฮะตำแหน่ง PS PS ต้องมีติดตัวกี่คน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นี่ PS นะ แล้วทั้งทีมเนี่ย รวมเท่าไหร่30 PS ถูกไหม นี่คือโครงสร้าง PS นะ พอ PS เสร็จ เติบโตเป็น AM AM ก็มาจาก PS ตรงนี้ ถูกไหม เสร็จปุ๊บ AM เสร็จไป AT AT เนี่ยต้องการ AM แบบนี้3คนติดตัว ก็คือถ้าเป็นประกันชีวิตตัวแทนขายปกติ ผู้จัดการ ผอ. ถูกไหมงั้นผอ.ต้องมีผู้จัดการกี่คน AM AM ต้องการตรงนี้3 AM นะ3 AM แล้วต้องการ AM ภายใต้ข้างล่างเนี้ยทั้งหมดอีก4 AM ต้องการสายตรง3นะครับ สายล่าง4 AM รวมเท่าไหร่3กับ4 7 รวมตัวเอง1รวมเป็น8งั้น AT ต้องการ8 AM เงื่อนไขนะการเป็น AT ต้องการ8 AM และมี PS ทั้งหมด บวก500 PS นี่คือเงื่อนไขการเป็น AT สถิติที่ดีที่สุดใน Fingo เมืองไทย มีคนเป็นตำแหน่ง AM ใช้เวลา 6 ชั่วโมง คือคนที่เป็นเจ้าของแบรนด์ แล้วเป็น AT ใช้เวลา 15 วัน ผมใช้เวลาเปลี่ยน PS เป็น AM 8 วัน ใช้เวลาเปลี่ยนตัวเองจาก AM เป็น AT ใช้เวลา 30 วัน งั้นสถิติที่เป็นมาตรฐานประมาณ 30 วัน ก็คือ 1 เดือนสามารถเป็น AT ได้ ทำไมต้องเป็น AT ข้อดีการเป็น AT คุณจะมีรายได้เฉลี่ยวันละประมาณ 10,000 ต่อวัน แบบขี้เหร่ขี้เหร่นะ แบบขี้เหร่ขี้เหร่นะวันละหมื่น ผมเคยได้ ก่อนโควิด 38,000 ต่อวัน จากการสร้าง ทีมงานเปิดร้านค้า ในโครงสร้างมานะจากการสร้างทีมงานเปิดร้านค้าอ่ะทีนี้ AT จะมีรายได้จากส่วนไหน วันที่คุณเป็น AT นะเขียนต่อตรงนี้เลยนะโครงสร้างมันง่ายๆวันที่คุณเป็น AT คุณแนะนำเพื่อนเปิดร้านค้าใหม่เขาเรียก PS คุณได้เท่าไหร่ เริ่มต้นการที่คุณเป็น PS คุณ sharing กับเพื่อนคุณมีทักษะในการแชร์ไหม มีทักษะในการแชร์นะคุณเปลี่ยน PS เป็น AM คุณมีทักษะในการสอนไหม คุณมีทักษะทั้งงานพื้นฐานคุณมีทักษะทั้งงาน training บริษัทบอกว่าเอาไปเลยครับตำแหน่งคุณ 1,000 เปิด PS ใหม่ คุณได้ตั้งค่า แนะนำเปิดร้านค้า ค่าสอนงาน ค่าที่ปรึกษา คนที่เป็นผอ.เขายังเป็นที่ปรึกษาแล้วเป็น consult แล้ว คุณได้3เด้งอ่ะคุณได้เท่าไหร่ เคลียร์ไหม <laughs> แล้วเป็น AM แล้วคุณเปิดร้านค้าใหม่10คนวันนี้คุณได้เท่าไหร่ 1,000 คูณ 10ใส่เลข0อีกตัวสิ
10,000
ว้าวไหม ว้าวไหมโอเคนะงั้นคุณเป็น PS นะดูนะคุณเป็น PS คุณเป็น AT แนะนำ PS ใหม่คุณได้ 1,000 1,000 นี่รายได้3ส่วนนะรายได้จากการเชิญเพื่อนเปิดร้านค้ารายได้ตั้งค่าฝึกอบรมและรายได้ที่ปรึกษามันจะมีรายได้อยู่3ข้อ อันนี้เป็นตำแหน่งพิเศษนะไม่ได้เกี่ยวในโครงสร้างทั่วไปนะครับเป็นตำแหน่งพิเศษที่บริษัทต้องพิจารณาและแต่งตั้งนะครับ โอเคนะโอเคเงื่อนไข ก็มีเงื่อนไขในการพิจารณาอยู่วันที่คุณเป็น AT คุณแนะนำ PS ใหม่คุณได้ 1,000 ที่จริง 1,000 กับ 30 บาทนะแต่เขียนกลมๆ30แล้ว PS ใหม่เขาต้องการเติบโตไหมครับ เขาก็ไปเชิญเพื่อนเปิดร้านค้าครับเป็น PS คุณได้เท่าไหร่638 บาท คุณเป็น AT แนะนำ PS เปิดร้านค้าใหม่คุณได้ 1,000 PS คนนี้เขาต้องการเติบโตเขาก็สร้าง PS ติดตัวเขากี่คน10 คน ถูกไหมเขาอยากเติบโตเป็น M เขาสร้าง10 คนแล้วคุณมีรายได้จากการเป็น ที่ปรึกษาและฝึกอบรม ที่ปรึกษาและฝึกอบรมคุณได้638แล้วถ้า PS นี้คูณ10คุณได้เท่าไหร่
6,380
ถูกต้อง 6,380 โอเคไหม แล้ว PS คนนี้เขาเติบโตไหม
เติบโต
เติบโตเป็น A
AM
M คุณได้ด้วย ค่าที่ปรึกษาและค่าฝึกอบรม แต่มันตัดส่วนออกไปตำแหน่ง ออกไปเพราะตำแหน่งเขาใกล้คุณคุณได้260ดูดีๆนะตัวนี้จะเยอะมหาศาล คนเป็น AM จะเป็น AT ใช้วอลลุ่มเท่าไหร่
500
กดเครื่องคิดเลขครับเอา 260 260คูณด้วย470เพราะ
100
มันตัดตรงนี้ไป 30ถูกไหมจาก500มันตัดไป30แล้วนี่
อืม
เพราะ30คุณรับตรงนี้แล้วไง ถูกไหมงั้นคุณเอา260ครับกดเครื่องคิดเลขครับ
กด
260คูณ470 260คูณ470
122,200
ถูกต้อง 120,000ตีว่า 120,000พอด็อกเตอร์ ดูนะ 120,000บวกกับ 6,000 6,300เท่าไหร่
126,380
120,000บวกอันนี้ 6,380
128,000
บวกอันนี้ไปอีก 1,000
129,580
130,000สรุปหนึ่งคนที่คุณส่งต่อเขาให้เข้าใจ จากตำแหน่ง Preferred Shopper ไปเป็นตำแหน่ง AT เหมือนคุณ คุณสามารถสร้างมูลค่าได้ถึง 130,000น่าสร้างไหม สร้างหนึ่งคนได้ 130,000น่าสร้างไหมงั้นสรุปคนคนนี้จะเป็นตำแหน่งเดียวกับคุณคือตำแหน่ง AT ถูกไหม เมื่อเขาเป็น AT เขากับคุณตำแหน่งเดียวกันมันจะได้เฉพาะค่าที่ปรึกษาอย่างเดียวแล้ว โอเคไหมผู้จัดผอ.ชนผอ.คุณจะมีรายได้อยู่ที่75 บาท ต่อ AT ที่คุณสร้างเหมือนผอ.สร้างผอ.ได้75 บาทงั้น75วันนี้ถ้าทีมนี้มาสัก100 รหัสได้เท่าไหร่ครับ
1,500
7,500 แล้วคุณสร้าง AT สัก10 คนวันเท่าไหร่
75,000
วันละ 75,000 งั้นที่นี่ตำแหน่ง AT ที่ smart วันละ ไม่ผิดครับ 100,000 ต่อวัน เดือนเท่าไหร่
เส้น
สามสามสาม
เดือนละแสน
สาม
30 วัน
3 ล้าน
30 ล้าน
3 ล้าน วันละแสน ถูกไหม วันละแสน10 วันก็ ล้าน
10 พันล้าน
ตกใจเลยเห็นไหมเห็นไหมมีคนมีรายได้3 ล้านใช้เวลาเดือนหนึ่ง จากการที่สร้าง AT ยังไม่จบนะยังไม่จบนะ นี่คือรายได้จากการขยายงานนะ รายได้ที่คุยรายได้จากการขยายงานนะทีนี้มันจะมีรายได้เขาเรียกส่วนต่างตามตำแหน่ง วันที่เราเป็น PS เราจะได้ cashback หรือส่วนลดที่เราซื้อเท่าไหร่ครับ 10% ถูกไหมวันที่เราอัพเป็น AM เราจะมี cashback หรือส่วนลดอยู่ที่ 14% วันที่เราเป็น AT เราจะมี cashback ส่วนลดอยู่ที่ 15.6% คนใหม่เข้ามาเขากี่เปอร์เซ็นต์ครับ
10
shopper 10% ดูดีนะเราซื้อของเราเราได้ส่วนลดของเรา 10% shopper ซื้อเราได้ 10% อันนี้โอเคนะวันที่เราเป็น AM PS เขาซื้อเขาได้กี่เปอร์เซ็นต์
10%
ตำแหน่งเรากี่เปอร์เซ็นต์
14
แสดงว่าเรามีส่วนต่างช่วงนี้อยู่ที่
4
4% ทั้งกลุ่ม ถูกไหม วันที่เราเป็น AT เรามีตำแหน่งเรา 15.6 แสดงว่าช่องว่างตรงนี้เราได้กี่เปอร์เซ็นต์ 1.6% ประเด็นคือเรา
เปอร์เซ็นต์
AT เราสร้าง AT กลุ่มนี้ถูกไหม เราเป็นคนสร้าง AT คนนี้เขามี volume ส่วนต่างเท่าไหร่ สมมุติเขาเป็น AT มี PS ใหม่เขาซื้อ 10% แสดงว่า AT คนนี้ได้กี่บาท 5 บาท ถูกไหม เขาตำแหน่ง 15 คนใหม่ซื้อ 10 เขาได้ 5 บาท ถูกไหม คนนี้ 10% ซื้อเขาได้ 15 เขาได้เท่าไหร่ 5 บาทเหมือนกันถูกไหม รวมๆแล้ว volume กลุ่มนี้ครับ สมมุติว่าเขามียอดการซื้อในระบบ สัก 5 ล้าน 5 ล้านนะ กลุ่มนี้ซื้อ 5 ล้าน คุณสร้างเขาใช่ไหม คุณเอาไปเลย คูณ 20% ครับ เท่าไหร่ครับ 5 ล้านคูณ 20% 100,000 ไหม
หมายถึง20%ของ5 ล้าน
ใช่ เราได้ 20% ของ 5 ล้าน ได้เท่าไหร่
หนึ่ง
5 ล้านคูณ 20%
1 ล้าน
5 ล้านคูณ 20% 100,000
อืม
ถูกไหม
ค่ะ
100,000 แล้วถ้าคุณมี AT 10 คนเท่าไหร่ 1 ล้านไหม 100,000 10 คนก็ 1 ล้าน งั้น cashback ล้านหนึ่ง สร้างทีมเท่าไหร่ 3 ล้าน เดือนละ 5 ล้าน สบายสบายเลย อย่าเพิ่งเชื่อผม กลับไปดูสถิติ Lazada ทำโปรโมชั่นวันคนโสดวันที่ 11 เดือน 11 เคยได้ยินไหมวันคนโสดวันที่ 11 เดือน 11 ยอดวันเดียวเป็นล้านล้านวันเดียว วันที่ 12 เดือน 12 ในโปรโมชั่นที่ผ่านมาในวันที่ 5 เดือนที่ 5 เห็นไหม
ด้วยวันที่8วันเกิดเขาก็
คนรวยก็ไม่ต้องการเงิน 1 ล้านบาทจากคน 1 คน คนรวยต้องการเงิน 1 บาทจากคนล้านคนนี่คือหลักเศรษฐศาสตร์ อ๋อถ้าคนรวยต้องการ1 ล้านบาทจากคน1 คน แล้วถ้าคนนั้นเป็นโควิดอ่ะ1 <laughs> ล้านหายไหม
หาย
หายเลย นี่คือหลักการของนักเศรษฐศาสตร์งั้นเขาต้องการเงิน1 บาทจากคนล้านคน เราเลยเห็นร้านสะดวกซื้อใกล้บ้านไงแต่วันนี้ไม่ใช่คู่แข่งของเรา เพราะเราแข่งกันที่ระบบ วันนี้ถ้าเพื่อนซื้อสินค้าผ่าน mobile e-commerce ถูกไหมครับ ซื้อบนมือถือ นี่คือร้านสะดวกบนมือถือ แล้วเรามีโอกาสร่วมรับค่าการตลาดตรงนี้ งั้นพวกนี้ขายสินค้ากันปีหนึ่งเป็นแสนล้าน งั้นรายได้หลักล้านจิบจิบ เพราะปกติเขาจ่ายกับค่าโฆษณาอยู่แล้ว ใช่ไหมครับ แต่เราเป็นเพียงนายหน้าที่เข้าสู่โปรแกรมนี้ เคลียร์นะครับ ทีนี้อยากเป็น AT ไหม อยากเป็น AT ไหมครับ ตำแหน่งสูงสุดของทุกคนเลยนะ งั้นก่อนเป็น AT ครับ เป็น PS ก่อน อัปเกรดให้เร็วที่สุด เพราะถ้าคุณไม่อัปเกรด เพื่อนของคุณจะส่งลิงก์มาเชิญคุณ ผมมีทีมงานที่เป็นตำแหน่ง AM คนใหม่เชิญลิงก์มาเข้าห้องประชุมไม่รู้ว่าคนคนนี้เป็น AM แล้ว สรุปโดนตั้งข้อหาครับ ข้อหาเหมือนที่ดร.ตั้งผมทำไมเพิ่งมาบอก <laughs> โดนข้อหาทำไมมาบอกช้า เห็นไหมฮะงั้นวันนี้ถ้าเรายังไม่อัปเกรดเราไม่มีลิงก์ในการส่งให้เพื่อน วันดีคืนดีเขาส่งลิงก์มาให้เรา เขาบอกถ้ารู้งี้ เห็นไหมครับเข้าใจไหมรู้ก่อนตอนนี้เห็นไหมดีกว่ารู้งี้ทีหลัง เห็นไหมเนี่ยเราเข้าใจแล้วนะครับว่า รายได้จาก โครงสร้าง Affiliate ได้ยังไง นะครับโอเคนะครับโอเคครับสวัสดีครับ